เมื่อวานทางนายกได้มีการยื่นคำชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรไปแล้วใช่ไหม
เมื่อวานเป็นการนายกได้ยื่นคำชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรครับ ถูกต้อง
จากคำชี้แจงเรามั่นใจไหมฮะ
คือมั่นใจว่าทำสิ่งที่ถูกต้องตลอด เพราะนั้นนี่ก็เชื่อว่าศาลจะให้พิจารณานะครับอย่างดีครับ
วันที่ 29 นี้นายกจะไปด้วยตัวเองไหมครับ
นายกจะไปหรือไม่ไปคงไม่สำคัญเท่ากับปัญหาของประเทศชาติขณะนี้ เพราะปัญหาประเทศชาติขณะนี้ยังอยู่ที่เรื่องของปัญหาชายแดน ผมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แม้เรื่องการ ปฏิบัติการทางทหารคลี่คลายลงไปมากแล้ว ขณะนี้ก็เป็นเรื่องของการต่างประเทศการข่าวสาร ซึ่งเราทำได้ดีนะครับ ทางรัฐมนตรีต่างประเทศขณะนี้บินอยู่ที่ทางยุโรปนะครับ คงจะได้ไปพูดกับเรื่องของออตตาวาเรื่องของการฟังทุ่นระเบิดและการ ผิดละเมิดข้อตกลง MOU 43 ที่คนบางคนเรียกร้องให้ยกเลิก ที่แท้นั้นเป็นเงื่อนไขสำคัญที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติในขณะนี้ นะครับ ในอีกเรื่องหนึ่งนะครับ การที่เขาใช้ประชาชน มาเป็นโล่มนุษย์ นะครับ เขาขณะนี้เนี่ยการเคลื่อนไหวของทางฝ่าย กัมพูชาเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ เพราะนั้นการจัดการของเราต้องพยายามพลิกให้ทำให้ทันกับสถานการณ์ นะครับ การที่เขาใช้โล่มนุษย์ขึ้นมาแล้วเข้ามาในดินแดนของไทย ผืนแผ่นดินตรงนั้นเนี่ยที่วางลวดหีบเพลงเป็น เขตแดนของประเทศไทย เพราะนั้นเนี่ยนะเข้ามาในดินแดนไทยก็ผิดกฎหมายไทยนะครับ ขณะนี้ทางสบทก.ได้สั่งการให้ทางตำรวจกับทหารมหาดไทยร่วมกันเข้ามาทำงานแล้วนะครับ ปรับรูปแบบต่างๆนะครับ แปรเปลี่ยนให้ทันกับสถานการณ์ ในทางต่างประเทศในทางข่าวสาร ความเป็นเอกภาพ นะครับสำคัญ และเอกภาพที่สำคัญที่สุดคือเอกภาพของประชาชนไทย เอกภาพของรัฐบาลไทย เอกภาพของทหารนะครับ แล้วก็ทั้งหมดของประชาชนไทยสำคัญที่สุดนะครับ ผมคิดว่าวันนี้ สิ่งที่ต้องการก็คือสิ่งที่ทำยังไงให้คนไทยรวมกันความเป็นเอกภาพนะครับ ระหว่าง ของประชาชนไทย ระหว่างรัฐบาล ระหว่างทหาร แล้วก็ทุกอย่างนะครับ เพื่อให้ปกป้องอธิปไตย และก็ผลประโยชน์สำคัญของพี่น้องประชาชนไทยครับ
คนที่โทษ
ผลมันก็ออกมาได้ทั้งบวกและลบถ้าออกมาลบสิ่งที่เรากำลังดำเนินการอยู่เรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศตรงนี้มันจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็ชัดเจนฮะ เมื่อไหร่ความประสงค์ของทางฝั่งตรงข้ามคือสร้างให้ประเทศไทยเราอ่อนแอ สร้างความขัดแย้งภายในประเทศนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะสังเกตไม่กระทั่งเขาพยายามทำเฟกนิว คนไทยบางคนบางกลุ่มนะครับ ก็ยังใช้ทำเรื่องของการเฟกนิวมาสร้างให้เกิดความขัดแย้งหรืออ่อนแอกันภายใน เมื่อวานนี้ผมว่า ทางศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ออกมาชัดเจนจัดการกับการทำ fake news คือคุณทำจนกระทั่งล้ำเส้นเกินไป ไปทำแม้กระทั่งกับทางศาลนะครับ ผมว่าอันนั้นเนี่ยสำคัญมากนะครับ คือบางครั้งเนี่ย มัวแต่เรื่องผลประโยชน์ทางการเมือง มากเสียกว่าผลประโยชน์ของประเทศชาติ ผมว่าสิ่งเหล่านั้นคือศัตรูที่แท้จริงของคนไทยครับ
หลังวันที่
โอเค
วันนี้นายกเข้าครม.ไหมครับ
29 ไปแล้วสถานการณ์ชายแดนจะคลี่คลายไหมคะคุณหมอ
เดี๋ยวทีละคำถาม ท่านนายกเข้าประชุมครม.ผ่านซูม
หลังวันที่ 29 ไปแล้วนะคะนายกกลับมาถ้านายกได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่สถานการณ์ชายแดนจะคลี่คลายขึ้นกว่านี้ไหมคะ
ยังไงก็แล้วแต่ในฐานะที่เราเป็นรัฐบาลอยู่ เราจะปกป้องผืนแผ่นดินไทย อธิปไตยไทย และผลประโยชน์ของประชาชนไทยถึงที่สุดครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ผลออกมาทั้งบวกทั้งลบแล้วถ้าลบจะส่งผลต่อ
พี่ต่ายทำไงนะเมื่อกี้บอกพี่หนิมยังไงนะ พี่จิ๋ม ไม่มองเลย พอแต่จะเดินมาดีนะกล้องมึงยังไม่ถึง
สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะ รายงานสดจากที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อสักครู่เป็นในส่วนของการให้สัมภาษณ์ของทาง นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดชนะคะคุณผู้ชมที่เป็นเลขาธิการของนายกรัฐมนตรี มีการให้สัมภาษณ์ในประเด็นกรณีการเดินทางไปศาลรัฐธรรมนูญนะคะที่มีการนัด อ่านคำพิพากษาในคดี ปมคลิปเสียงของทางนายกกับทางสมเด็จฮุนเซนนะคะคุณผู้ชม ซึ่งทางนายแพทย์พรหมินทร์ระบุนะคะคุณผู้ชมว่า เมื่อวานนี้มีการยื่นในเรื่องของคำแถลงปิดคดีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามกำหนดการของศาลที่มีการระบุเอาไว้ แล้วก็ส่วนในวันที่ 29 นายกจะไปเองหรือไม่ก็ไม่สำคัญเท่ากับเรื่องของประเทศชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาตามพื้นที่แนวชายแดนต่างๆ ที่ต้องยอมรับนะคะว่าขณะนี้ กำลังอยู่ในระหว่างของการเรียกได้ว่าสถานการณ์ก็กลับมาตึงๆนะคะคุณผู้ชมหลายๆพื้นที่มีเรื่องของการนำมวลชนนะคะนำประชาชนจากประเทศกัมพูชามากดดันทางไทยนะคะอย่างในพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วในพื้นที่บริเวณบ้านหนองจานที่เมื่อวานนี้มีการนำมวลชนมากดดัน เกี่ยวกับการที่ไทยนำรั้วแล้วก็รั้วลวดหนามนะคะกับทางยางรถยนต์ไปปิดไว้ในเส้นทางนั้นนะคะทางนายแพทย์พรหมินทร์ก็ระบุว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าสำหรับการแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศ แล้วก็หากในวันที่ 29 นี้ผลจะเป็นอย่างไร ถ้าผลเป็นบวกจะสามารถกลับมาทำงาน แก้ไขปัญหาได้และปัญหาชายแดนจะคลี่คลายหรือไม่ในส่วนนี้ทางนายแพทย์พรหมินทร์บอกว่าจะต้องพยายาม ทำหน้าที่เพื่อปกป้องรักษาแผ่นดินไทยแล้วก็อธิปไตยให้ได้มากที่สุดนะคะคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะก็ไม่ได้ลาประชุมนะคะแต่ว่าจะใช้การประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะคะคุณผู้ชมเข้ามาอย่างที่ประชุมครม.ก็เดี๋ยวต้อง รอติดตาม นะคะว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับในวันนี้ซึ่ง ก็มารอกันตั้งแต่ในช่วงเช้านะคะสำหรับการประชุมครม.ในวันนี้จะเริ่มต้นขึ้นช่วง 10 นาฬิกานะคะซึ่งคุณภูมิธรรมก็เดินทางมาถึงตั้งแต่ในช่วงเช้า 8:35 น.โดยประมาณค่ะ มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสั้นๆใน2เรื่องนะคะสำหรับเรื่องประเด็นร้อนเมื่อวานนี้อย่างกรณีที่มีการปล่อยในส่วนของเอกสารนะคะสำหรับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะที่มีการยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจประจำปี 2568 ในส่วนนี้คุณภูมิธรรมบอกว่าทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติก็มาเมื่อวานนี้ซึ่งตัวเองก็ได้รับในส่วนของเรื่องนี้เอาไว้แล้วนะคะส่วนจะมีการพิจารณาอย่างไรเพราะว่าทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติก็เป็นตำรวจที่มีผลงาน คุณภูมิธรรมระบุนะคะว่ายังไม่ได้มีการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.นะคะแล้วก็รับเรื่องเอาไว้แล้วก็จะส่งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่มีอำนาจในการพิจารณาซึ่งก็ต้องคุยกันต่อนะคะแต่เรารับหนังสือด้วยความเข้าใจนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ ต้อง เมื่อวานนี้เนี่ยยังไม่ทันที่จะได้พบกันนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ออกจากทำเนียบรัฐบาลเนี่ยก็ไป กระทรวงมหาดไทยนะคะแต่ว่าได้มีการพูดคุยกันทางโทรศัพท์แล้วก็เข้าใจในส่วนของเอกสารฉบับดังกล่าวแล้วก็มีการรับเรื่องเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่คุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์คือในเรื่องของ กรณีนะคะการล้อมรั้วลวดหนามในพื้นที่บ้านหนองจานนะคะคุณผู้ชม คุณภูมิธรรมบอกว่ากรณีที่มีมวลชนกัมพูชาเนี่ยกดดันให้ไทยรื้อลวดหนามบริเวณบ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะคะรัฐบาลจะมีแนวทางอย่างไรในส่วนนี้พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้มีการชี้แจงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นไปตามนั้นนะคะส่วนจะมีการเพิ่มมาตรการอะไรหรือไม่นั้นคุณภูมิธรรมย้ำนะคะว่าเป็นไปตามที่โฆษกกองทัพบกได้ชี้แจงไปแล้วเพราะเรื่องนี้เป็นปัญหาที่ยังกระทบกระทั่งกันอยู่ก็แก้ไขปัญหาไปตามสภาพการพร้อมยืนยันว่าสิ่งที่เราทำถูกต้องแล้วแล้วก็จะทำทุกอย่างภายใต้ข้อตกลงการหยุดยิงที่ประเทศมาเลเซียนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์สั้นๆของคุณภูมิธรรมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจำนวน2เรื่องนะคะ นี่เป็นคุณชัยชนะเดชเดโชนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แรงงานต่างด้าวเลย
พร้อมแล้วนะครับ ครับ สำหรับ วันนี้นะครับก็จะมาแถลงเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับสถานพยาบาลที่ตรวจสุขภาพแรงงานต่างด้าวนะครับ สืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมได้บอกว่า ได้มีสถานพยาบาล ที่เป็นของเอกชนบางที่นะครับ ออกใบรับรองแพทย์ในการตรวจสุขภาพให้กับแรงงานต่างด้าว5สัญชาติเนี่ยไม่ถูกต้อง ตามกฎหมายนะครับ แล้วก็วันพฤหัสเราได้ลงไปตรวจสอบที่โรงพยาบาล W Medical นะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ซึ่งพบว่า สถาน โรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้ เป็นโรงพยาบาลที่ไม่ได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ตรวจสุขภาพประชาชนตรวจสุขภาพแรงงานต่างด้าวไปทั้งหมด 15,000 คน ขณะนี้อยู่ในการเพิกถอน ใบรับรองการตรวจสุขภาพทั้งหมด 2 ก็คือว่าขณะนี้ สถานพยาบาลที่ขึ้นทะเบียนกับกรมจัดหางานไว้ทั้งหมด 82 ที่เนี่ย 82 แห่งเนี่ย ซึ่งได้หนังสืออนุญาต จากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยแค่ 41 แห่ง อีก 41 แห่งก็พบว่ายังไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นตาม มติครม. เมื่อคำประกาศเมื่อวันที่ 1 ที่ให้โรงพยาบาลเอกชนตรวจสุขภาพได้เนี่ยทุกโรงพยาบาลเอกชนต้องได้หนังสือรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขจากกรมสนับสนุนบริการ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะครับ 41 แห่ง ที่ผิดกระทำความผิดอยู่ออกใบรับรองแพทย์ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่ แรงงานต่างด้าว ที่ได้รับใบรับรองแพทย์จาก 41 แห่งนี้ก็ถือว่ายังเป็นแรงงานที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งคาดว่า ผมทราบข่าวนะครับที่จังหวัดสมุทรสาครมีเพิ่มอีก2โรงนะครับก็ประมาณ 15,000 คน ก็ 30,000 คนละ ที่จังหวัดปทุมธานีก็มีอีกที่หนึ่ง10,000 กว่าคน คาดว่า 40 กว่าโรงนี้น่าจะมีแรงงานที่ ได้รับใบตรวจสุขภาพไม่ถูกต้องเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 200,000 ถึง 300,000 คนครับผม ครับ
นอกจากเพิกถอนใบอนุญาตแล้วเราสามารถเอาผิดย้อนหลังพวกโรงพยาบาลเหล่านี้เพิ่มเติมได้ไหม
ก็ต้องเอาผิดได้อยู่แล้วครับคือหนึ่งก็คือว่า เอาง่ายๆก่อนว่าใบรับรองแพทย์ที่ออกไปก่อนที่จะได้รับใบอนุญาตเนี่ยถือว่าไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็ต้องย้อนไปดูว่าในเมื่อโรงพยาบาลเนี่ยทราบอยู่แล้วว่าตัวเองออกได้หรือไม่ได้ทำไมถึงไปออก สองในการตรวจสุขภาพเขายืนยันชัดเจนว่าต้องมีแลบ ต้องมีห้องเอ็กซเรย์แต่บางที่ไม่มีเลยเนี่ยคุณทำไมถึงออกให้เขาคุณไปใช้ที่ไหนตรวจมาตรวจจริงหรือเปล่าถูกไหมครับหลังจากนี้เมื่อเราได้ข้อมูลรับทราบข้อมูลจากสาธารณสุขจังหวัดทั้งหมดว่าแรงงานเหล่านี้มีนายจ้างชื่ออะไร และทำงานที่ไหนก็จะประสานกับกรมจัดหางาน และตำรวจคนตรวจคนเข้าเมืองเพื่อไปตรวจตามไซต์งานนะครับเพื่อไปชี้แจงว่าในเมื่อคุณกระทำผิดกฎหมายก็ต้องไปกระทำให้ถูกต้องตามหลักกฎหมายเสียครับผม ก็ โรงพยาบาลก็ต้องไปดูว่าในเมื่อผิดอยู่แล้ว แล้วคุณมาออกโทษในพระราชบัญญัติในการ กระทำความผิดสถานรับรองพยาบาลพ.ศ. 2511 นะครับโทษก็คือว่ามาตรา 35 วงเล็บ 4 เนี่ยก็จำคุก 1 ปีปรับ 20,000 บาทครับหลังจากนี้ก็ต้องไปดูว่าแพทย์ที่เซ็นในเมื่อรู้แล้วว่าไม่ถูกต้องเนี่ยเซ็นไปได้อย่างไรถ้าสุดท้ายเป็นการตั้งใจที่ทำก็นำไปสู่การเพิกถอนใบทั้งหมดนะครับผม นะครับก็ครับ
โรงพยาบาลที่ไปจับมานี่คือเป็นถูกกฎหมายหรือว่าใน41โรงพยาบาลที่ไม่ได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงอะค่ะ
โรงพยาบาล W Medical เนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ไม่ขึ้นทะเบียนกับกรมจัดหางานแต่ไม่ได้ยื่นขออยู่ในช่วงยื่นขออนุญาตกับกระทรวงสาธารณสุขเพราะฉะนั้นระหว่างยื่นขอเนี่ยคุณไม่สามารถไปออกได้นะครับเพราะกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการลงไปที่ไซต์งานที่มีแรงงานเหล่านี้เพราะผมคิดว่าเรื่องนี้ถ้าเราไม่ระงับไว้นะครับเกิดมีโรคระบาดเกิดขึ้นจริงๆคนที่รับผลก็คือพี่น้องประชาชนชาวไทยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าจรรยาบรรณของโรงพยาบาลและแพทย์ที่เซ็นใบรับรองแพทย์ก็ควรมีจรรยาบรรณสำนึกนะครับในความเป็นคนไทยมากกว่านี้นะครับแล้วก็ วันนี้ก็จะมีลงพื้นที่ไปอีกที่หนึ่งฮะกำลังให้ทางหน่วยงานเข้าไปลงอยู่ทราบว่าที่ที่จะไปวันนี้ มีการออกใบรับรองแพทย์ไปแล้วประมาณ 13,000 คนซึ่งผิดอยู่แล้วผมคิดว่า 300,000 ใบที่ออกไปที่ไม่ถูกต้องนะประมาณ 300,000 ใบเนี่ยต้องได้รับการเพิกถอนนะครับแรงงานเหล่านี้ก็ต้องมายื่นขออนุญาตใหม่ทั้งหมดนะครับผม เรียบร้อยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ก็เป็นในส่วนของคุณชัยชนะเดชเดโชนะคะคุณผู้ชมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลในการตรวจ สำหรับ ออกใบรับรองแพทย์ให้กับทาง แรงงานต่างด้าวนะคะคุณผู้ชมมีการไปสั่งตรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ในขณะนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะเฝ้าติดตามกันในช่วงของการประชุมครม.ที่จะเกิดขึ้นในช่วง 10 นาฬิกานี่ก็ใกล้เวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเน้นย้ำคุณผู้ชมกันอีกครั้งสำหรับในวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมมีการประชุมผ่านระบบ video conference นะคะหรือว่าใช้ซูมในการประชุมเข้ามานะคะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ได้เดินทางมาที่ทำเนียบรัฐบาลซึ่งในวันนี้ถือเป็นครั้งที่3นะคะเพราะว่า2สัปดาห์ก่อนหน้านางสาวแพทองธารมีการลาประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะเพื่อที่ เดี๋ยวเราต้องติดตามนะคะคุณผู้ชมในวันที่ 29 สิงหาคมนี้นะคะสำหรับการที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำพิพากษาในกรณีปมคลิปเสียงของทางคุณแพทองธารแล้วก็ทางสมเด็จฮุนเซนแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะที่มีการกำหนดให้ส่งในส่วนของคำแถลงปิดคดีก็ส่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะคุณผู้ชมถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะมารายงานนะคะเดี๋ยวเราพักสัญญาณกันก่อนนะคะแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลได้ที่ The Reporters นะคะเราก็จะมารายงานคุณผู้ชมให้ทราบอยู่เป็นระยะระยะเดี๋ยวตอนนี้พักสัญญาณกันก่อนนะคะดิฉันขอตัวลาไปก่อนค่ะสวิตาเรืองจิต The Reporters รายงานค่ะ
จาก